น่ารักมาก ก็ ผมครับผม แต่ใดๆก็ตามก็คือ ดูเรื่องความปลอดภัยเรื่องของกระเป๋าตังค์หรือใดๆก็ตามนะฮะแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยคือ ขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณแบบขอบคุณมากๆจากหัวใจแล้วก็วันนี้เรามีความสุขไปพร้อมๆกันแล้วก็วันนี้เราได้ทำบุญไปพร้อมๆกัน
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เอาล่ะทีนี้พี่วีอยากชวนคุยเรื่อง World Tour ที่กำลังจะเกิดขึ้น มีการเตรียมพร้อมอะไรกันแค่ไหนสำหรับแต่ละคน เตรียมพร้อมอะไรบ้างเราต้องแบบว่าฟิตซ้อมในด้านไหนเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่าครับ
คือช่วงนี้ พวกเราทำงานกันหนักมาก
ครับ
เนี่ยอย่างโป๊ทำงานทุกวันเลยซึ่งวันนี้โป๊ตื่นมาโป๊ก็แบบเหนื่อยมากแต่พอเปิดทวิตดูแล้วแบบเห็น แฟนๆมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันมีกำลังใจขึ้นมา แล้วพอเปิดดูตาราง เราไม่มีวันไหนที่ว่างเลยเพราะว่าวันซ้อมของพวกเราทุกคนเนี่ยคือแน่นกันหมดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ คือเพื่อที่จะแบบว่าส่งความสุขให้กับแฟนๆทั่วโลกเลย อยากให้แบบว่าน้องๆเพื่อนๆเขาได้แชร์ความรู้สึกกันบ้างว่า
ได้
ซ้อมกันมาเหน็ดเหนื่อยรวมถึงวันนี้ต้องแบบว่าฮึดพลังขึ้นมาเพื่อที่จะแบบส่งความสุขให้กับแฟนๆในวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้งั้นใครอยากจะเล่าเรื่องของตารางการซ้อมมีไหมว่าโอ้โหมันทำอะไรยังไงบ้างในแต่ละวันตอนนี้มาอยู่ที่ปิงแล้วครับ
จะบอกว่าเริ่มจากทางซ้ายก่อนเลย
ด้านนู้นครับว่าไงใครจะเป็นตัวแทนตอบในเรื่องของการซ้อม อยากให้ใครตอบ น็อตแล้วกัน น็อตครับ การซ้อมเป็นยังไงบ้าง การซ้อมเป็นยังไงบ้าง
เมื่อกี้พี่เดินมาทุกคนหลบตากันหมดเลย
ใช่พี่วี
คือการพูดถึงการซ้อมแบบมันสามารถหลุด spoil ได้ง่ายมาก
หล่อจริงเหรอบอกไม่ได้เหรอ
เนี่ยทุกคนเหมือนเอาใจช่วยอยู่ <laughs> ก็เอาเป็นว่าพวกเราเองก็ซ้อมหนัก อย่างน็อต ก็ซ้อมหนักขึ้นออกกำลังกายเยอะขึ้นครับ เพื่อที่จะ เตรียมร่างกายแล้วก็เพื่อที่จะไป World Tour ครับ
โอเค ทีนี้เนี่ยฝั่งนี้บ้างซีควีนี่ มีอะไรที่กังวลไหมกับการที่จะต้องเดินทางไป World Tour ในแต่ละเมืองแบบนี้ความกังวลที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีใครสบตาวีเลยฮะตอนนี้ ทุกคนช่วยด้วย
ตอบไหมตอบไหม ไม่มองตากันเลย นะ ตอบหน่อยแล้วกัน ยังไงครับอาร์ต อาร์ตกังวลอะไรไหมกับการเดินทางไป World Tour ครั้งนี้
กังวลมันก็มีกันอยู่แล้วแหละ แต่ ถ้าได้กำลังใจ เสียงกรี๊ดแต่ทุกคนเนี่ยหายเลย ผมจะพยายามเต็มที่เพื่อพวกคุณครับ น่ารักมากๆน่ารักมากๆ ขอกำลังใจแฟนๆหน่อยไหม ขอกำลังใจแฟนๆหน่อยไหม
หรือว่าไบเบิลมีอะไรจะบอกไหมนิดนึง
เชิญเลยครับ
ไบเบิลมีอะไรจะบอกไหมบอกได้เลย
อยากจะบอกว่าจริงๆอะ
Happy birthday
เมื่อวานนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องอัตนะครับ
ให้ เดี๋ยวขอไมค์ให้พี่เอ็กซ์อวยพรอะไรน้องอัพหน่อยดีไหม อ้าวพี่เอ็กซ์
เอาอีกแล้วไม่มีใครสบตาวีเลยอะวันเนี้ย
พี่เอ็กซ์นิดนึงอวยพรน้องอัพหน่อยครับ
ผมเหรอครับ
ครับ มองไปข้างล่างอ่ะไม่มีสคริปต์หรอกครับวันนี้
ให้ ลูกให้ลูกๆดีกว่าไหมครับ อัสครับ อย่าขี้แงนะ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
โอเค เอาละครับขอบคุณ
พี่เอ็กซ์ พี่เอ็กซ์ขอบคุณแอนิต้านะครับขอบคุณสไปด้วยขึ้นมาเซอร์ไพรส์น้องอัพแบบนี้นะครับ เอาละครับปรบมือให้กับอาร์ตหน่อย Happy birthday นะ เฮ้ยต้องถ่ายรูปป่ะมีถ่ายรูปป่ะมีถ่ายรูปป่ะโทษที นิดนึงนะสาวเค้กขึ้นมาแล้วขอนิดนึงนะ ใครหล่อมาก หล่อทุกคนเลยขนาดนี้เนี่ย